ครับ ตอนนี้เรากำลังถอดเสื้อสูบกันนะครับผม เป็นเสื้อสูบ เป็นเครื่องยนต์ของ yamaha fino ครับ อันนี้ก็มีอาการเครื่องยนต์หลวมนะครับผม วาล์วก็รั่วบ่อยๆ ครับ สตาร์ทติดยาก เรากำลังจะทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อสูบนะครับผม เสื้อสูบเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเสื้อสูบไอ้ของใหม่เลยนะครับ แกะกล่อง ตอนนี้ทีมงานช่างกำลังถอดนะครับ อันนี้ครับ มันสิหัก มาดูกันนะครับว่าลูกสูบมันเป็นยังไงครับ ทำไมมันสตาร์ทยากจัง อันนี้ก็เป็นเสื้อสูบ เป็นของแท้ติดรถมานะครับผม เอาปลดสลัก ปลดกิ๊บล็อก เอาไขควงมาปลดลูกสูบ ไขควง ปลดกิ๊บล็อกออกก่อนนะครับผม ก็จะตีสลักออกมา เป็นลูกสูบไซส์ standard มาจากโรงงานครับ เล็กๆ ครับผม เป็น 115 ซีซี ลูกก็ประมาณ 49 มิลนะครับผม ตัวนี้เสื้อแท้ของมันจะเป็นเสื้ออลูมิเนียมนะครับผม เป็นตัวนี้คว้านไม่ได้นะครับผม ถ้าหลวมมาก็ทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าจะเป็นเสื้อสูบใหม่นะครับ มันจะเป็นเสื้อเหล็กนะครับผม ครับ มันจะเป็นเสื้อใหม่ จะเป็นเสื้อเหล็กหล่อนะครับผม เวลาขาดน้ำมันเครื่องหรือลูกสูบติดเราก็ได้คว้านได้อีกประมาณ 3-4 รอบนะครับ ถ้าเจ้าเสื้อแท้จากบริษัทเป็นไดอะซิลอลูมิเนียม มีแต่ทิ้งอย่างเดียวนะครับผม ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมาเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะยาวไปหน่อยนะครับผม ต้องขออนุญาตลาก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ